ช่วงนี้ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรก็จะมีน้องๆทำการมิ้นว่าพี่เจมส์ครับเป็นเปล่าพี่เจมส์เป็นเกย์เปล่าครับพี่อยากจะบอกว่าไอ้ปากคำน้อยใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับอ๋องั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรโกน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมายแถมราคาถูกใจอย่างแน่นอนสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนูสวัสดีมารุช็อปร้านดีที่ใครๆก็รู้เพราะเขามีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และกดผลปีศาจและ game pass ของ map Blox Fruits และบริการอื่นอีกมากมายราคาถูกแอดมินตอบไวบริการดีต้องที่นี่เลยมารุช็อปบักบักบักด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass ที่รวดเร็วและยังให้บริการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรจาก map อนิเมะมาเนียถ้าหากท่านใดสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ของ Blox Fruits ในราคาที่โคตรจะคุ้มสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยกันแมนช็อปพี่ได้เลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ที่น้องๆทำการคอมเมนต์ในคลิปพี่นะครับซึ่งมีน้องหลายคนถามว่าพี่เจมส์ครับเป็นเกย์เปล่าครับพี่เจมส์ครับชอบผู้ชายเหรอครับพี่เป็นปะเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าใช่ครับผมแฮ่ใช่ก็บ้าเลยทุกคนพี่เป็นผู้ชายนะครับน้องๆพี่ชอบผู้หญิงนะครับนะโอ้โหเอ็งก็หาพี่เป็นเกย์กันซะเยอะเลยนะไอ้หำน้อยพี่ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะลืมไปทุกคนเอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับนะกลับมาอยู่กับพี่ Jamemy กับผมนะซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็มาล่าค่าหัวกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้มาล่าค่าหัวแต่ไม่ใช่ผล dark วันนี้ขอเป็นผลน้ำแข็งนะครับซึ่งพี่ก็ไปเจอน้องคนหนึ่งทำการคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับนะพี่เจมส์ครับเล่นผลน้ำแข็งบ้างครับได้เลยครับผมนะซึ่งในวันนี้พี่เจมส์ก็จะมาเล่นผลน้ำแข็งให้น้องดูกันนะครับแต่ต้องบอกว่าผลน้ำแข็งพี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับนะถ้าเล่นกากเล่นไม่เก่งยังไงก็ต้องขอโทษด้วยครับทุกคนนะพี่ก็เล่นเต็มที่ในแบบของพี่ละกันโอเคมาโอเคซึ่งก่อนไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้พี่ด้วยครับผมนะคลิปนี้ขอสัก501ไลค์แล้วกันทุกคนถ้าเองกดไลค์ก็ขอบคุณมากครับมาซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่โลกเก่าฉะนั้นเดี๋ยวขอกลับโลกใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอกลับโลกใหม่แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเจอกันที่โลกใหม่ครับพี่ได้ทุกคนเอ้ยฮ่าเองเปิดพี่แล้วโอ้โหเองเปิดพี่แล้วแสดงว่าเองอยากมีปลาเค็มนะครับนะนี่แน่เอ้าเฮ้ยพี่ฆ่านูบอีกแล้วเหรอเนี่ยทุกคนคลิปนี้พี่เจมส์ฆ่านูบนะครับพี่โดนด่าเนี่ยเลยอ่ะพี่โดนด่าทุกคนคลิปนี้พี่เจมส์ฆ่านูบโอ้โห พี่ฆ่าคนเวลน้อยไปอ่ะเนี่ยจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ เจมอยากจะร้องไห้นะครับน้องชาย พี่ขอโทษพี่รู้พี่มันเลวนะครับน้องๆ พี่รู้ว่าพี่มันเลวที่พี่ทำการฆ่าผู้เล่นเวลน้อยนะครับพี่ขอโทษ พี่รู้ว่าพี่มันเลว โอ้โหพี่ขอโทษนะครับน้องชาย ปึ๊บนี่ แต่พี่จะฆ่าเองนะครับไอ้หำน้อย ไม้พี่ฆ่าไม่เอาดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่า ทุกคนครับคลิปนี้พี่ท้อมากเลยครับผมนะพี่ทำการฆ่าผู้เล่นเวลน้อยไป2คนแล้วอะ ท้อมากเลยนะครับนะ มังกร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 ไอเราก็มัวแต่มานั่งเพ้อนะครับนะนั่งพร่ำนั่งเพ้อมังกรเปิดพี่นะครับมังกรคนไหนคนนี้เหรอมา พี่กะว่าเอ้ยโอเค ในเมื่อเองอยากเจอกับพี่นะครับพี่ก็จะไม่หวั่นเองละกัน โอเค พี่นึกว่าเองจะไม่สู้กับพี่นะครับแต่ให้เองสู้ก็มาเลยมาเลย ในเมื่อเขาเล่นบนฟ้าพี่ก็จะสู้บนฟ้านะครับปึ๊บ นี่แน่เอาไปกินไอ้ห่ำน้อย โธ่พี่นึกว่าเองจะไม่ตีพี่คืนนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคน พี่เข้าใจแหละว่าพี่ไปตีเขาก่อนเนาะ ตีเขาก่อนเขาอาจจะตีคืนมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โห พี่ก็ตีไม่โดนเลยครับน้องๆเนี่ยมัน สู้ยากจัง อ้าว อ้าวอ้าวถ้าเองพลาดก็มีโอกาส เอ้ยไปโซไหลห่ำโซไปก็มีโอกาสตายแล้ว โถ่ทุกคนเมื่อกี้มันไม่โซไปให้อ่ะ นี่ไงปุ๊บ ได้มา 7,400 นะครับโอเคถือว่าเราก็ยังโชคดีที่ชนะน้องเขานะครับจริงๆพี่เกือบแพ้นะเนี่ยถ้าเองเอาจริงพี่อาจจะแพ้ก็ได้น้องชายมาเฮ้ยสวัสดีน้องฟุก เอากับพี่ไหมน้องชาย พี่ว่าน้องคนนี้ตัวตึงแน่เลยทุกคนนะ พี่เจมส์เหรอใครเอาค่าหัวฮะ เขาแจกค่าหัวพี่เหรออู้เจ๋วเจ๋วถ้าเองให้พี่ก็เอานะครับน้องชายขอบคุณครับมา เองให้พี่ก็เอานะไอ้หนุ่ม เฮ้ยแล้วผลแสงใครอีกเนี่ยไอ้ปากปอบ โอ้ขอบคุณครับค่าหัวนะผลแสงใครอีกอะ คนเดิมเหรอ คนเดิมอีกแล้วเหรอ เองไปแค้นพี่มาจากไหนเนี่ยน้องชาย อ๋อสงสัยของแค้นพี่ไปกินนะที่ไปฆ่าเขา อย่าแค้นก็แค้นไปเลยอยากแค้นก็แค้นไปเลย นี่เอาไปคนละหมัดละกันน้องชายมาแลกกันไป หลบก่อนทุกคนผลแสงเป็นผลที่เล่นยากจริงแต่ว่ามันแรงนะครับน้องๆแล้วสั่นใครเนี่ยบักปอบโอ้โถโดนแบบว่าทุกคน อย่าทำคอยเลยอย่าทำคอยเลย ต้องรอเขาลงพื้นทุกคน ถ้าเขาไม่ลงพื้นพี่ก็จะสู้เขาไม่ได้นะครับ โอ้ตายไม่โดนเลยทุกคนแย่แล้ว เจ็บนะเจ็บนะ ไม่เป็นไร งั้นพี่ก็ต้องนี้ให้โดนอ่ะต้องนี้ให้โดนเลยทุกคนอ้าวอ้าว อ้าว มันไม่โซอีกแล้วว่ะโถเอ้ย พี่น่าจะทำการโซไปแล้วมันอ้าว โอเคทุกคนอย่างน้อยพี่ก็ยังฆ่าได้ทุกคนนะ พี่ว่าที่มันไม่โซไปเมื่อกี้เพราะว่าพี่ทำการโซไปแล้วหรือเปล่านะครับมันเลยไม่โซไปให้ สงสัยพี่คงโซไปตอนที่ใช้ผลน้ำแข็ง skill V มั้งทุกคน มีใครอยากจะสู้กับพี่อีกไหม มีน้อง CM ใช่ไหมที่อยากสู้กับพี่อ่ะใช่ไหม โอเค มา เอ็งอยากจะสู้กับพี่ก็มาเลยน้องชาย3 2 1มาเลย เอาดิมาสิ เอ้า บักปอบ คนนี้นี่มาทุกผลเลยมั้งเนี่ย นี่โดนแล้ว นี่เอาไปกินแล้วก็หมัด superhuman นะครับเอ้า คนนี้แบบโหดแบบคนนี้แบบเชิงโหดมากเลยนะน้อง หลบหลบหลบหมัดซุปไม่มาด้วยเฮ้ยไม่หมัดซุปดิ ฮาคิไม่ทำงานนะเพราะทำการเปิดฮาคิไปแล้ว อ๋อพี่โดนเฮ้ยกดเปิดฮาคิโอ้โหดีเนี่ยไม่โดนทุกคนถ้าโดนมีโอกาสโดนต่อคอมโบนะครับ อ้าว ช็อตนี้มีโอกาสแตกนะบอกเลย มีโอกาสแตกอ้าว เฮ้ย ไอ้นี่เหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมเตอะจัดจัดเลยเหลี่ยมเตอะจัดจัดเลยนะครับไอ้ห่ำน้อย โธ่ อันนี้เองมาแย่งพี่หนึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ เอาตามตาม ตามตามตามทุกคน <laughs> เฮ้ย คือถ้าเขามาสู้พร้อมกัน3คนอ่ะพี่จะไม่ว่าเลยครับทุกคนนะแต่อันนี้แบบพี่กำลังสู้อีกคนนึงอยู่ไงแล้วแบบอยู่ๆมาล้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องนะครับทุกคน ถ้าแบบว่ามาสู้กันพร้อมกัน3คนเงี้ยพี่จะไม่ว่าเลยนะครับพี่จะไม่ว่าเลยนะถ้าแบบฆ่าได้อย่างเงี้ย แต่คืนนี้มันแบบยังไงอ่ะ คือพี่ทำอันนั้นอยู่อ่ะสู้อีกคนนึงอยู่แล้วก็มาล้าแบบงงๆนะครับ โอเคทุกคนไม่เป็นไรหนีได้หนีไปนะครับนะพี่ขี้เกียจตามมาทุกคน เฮ้ยจริงๆคลิปนี้ก็มาล่าค่าหัวก็จริงๆก็ล่าได้ไม่กี่คนเองไงทุกคนนะ เพราะว่าไม่เจอใครเล่นกับพี่นะน้องๆ เจอแค่น้องคนนี้คนเดียวอะน้องเนี่ยคนนี้น้องคิมอะ เล่นกับพี่คนเดียวเองทุกคน ซึ่งก็เป็นว่าคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมนะซึ่งถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ไปจริงทุกคนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็มารอรับชมกันเลยครับนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับแล้วครับผมบ๊ายบายจ้า อยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นเกย์นะครับ